พยากรณ์อากาศ 18 พฤศจิกายน และพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้า 18-23 พฤศจิกายน พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลง ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคใต้ทางตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง มีฝนตกหนักบางพื้นที่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ส่วนความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงมีกำลังอ่อน ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ลมตะวันออกพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมภาคอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลาง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีหมอกในตอนเช้า มีอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลาง จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วย พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้และวันพรุ่งนี้จะมีอากาศเย็นและหมอกในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิ 21-35 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิ 10-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นจะมีหมอกในตอนเช้า ฝน 10% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นทางตอนล่างของภาคนะครับ ตั้งแต่นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิ 22-34 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางจะมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเล็กน้อยในบางพื้นที่ ประมาณ 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิ 23-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกจะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิ 24-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิ 23-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิ 22-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิ 25-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา 18-23 พฤศจิกายน โดย 18-21 พฤศจิกายน ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ มีหมอกบางในตอนเช้า จะมีอากาศเย็นหลงเหลือบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็มีกำลังอ่อนลงเช่นกันนะครับ แต่ยังคงทำให้มีฝนบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลง คลื่นลมก็จะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วยนะครับ หลังจากนั้น 22 จนถึง 23 พฤศจิกายน จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเริ่มลดลงประมาณ 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ก็จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น คลื่นลมก็จะแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ในช่วง 17-21 พฤศจิกายน ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของหมอกที่จะลงนะครับ รวมถึงฝนที่จะตกในบางพื้นที่ และฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ ส่วน 22-23 พฤศจิกายน พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงไว้นะครับ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ 18-21 พฤศจิกายน จะมีอากาศเย็น จะมีหมอกในตอนเช้า ฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ หลังจากนั้น 22 จนถึง 23 พฤศจิกายน จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองเข้ามา 10-20% ของพื้นที่ อุณหภูมิ 20-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิ 10-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 18-21 พฤศจิกายน จะมีอากาศเย็น จะมีหมอกบางในตอนเช้า ฝนเข้ามาเล็กน้อยประมาณ 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิ 20-34 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิ 13-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 22-23 พฤศจิกายน จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น จาก 10% ของพื้นที่เป็น 10-20% ของพื้นที่ จะมีลมแรงเข้ามานะครับในระยะเวลาดังกล่าว อุณหภูมิก็จะลดลงอีกประมาณ 2-4 องศาเซลเซียส จะมีอากาศเย็น อุณหภูมิ 17-32 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลาง 18-21 พฤศจิกายน จะมีหมอกบางในตอนเช้า ฝนเข้ามา 10% ของพื้นที่ หลังจากนั้น 22-23 พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นจาก 10% ของพื้นที่เป็น 10-20% ของพื้นที่ อุณหภูมิ 22-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออก 18-21 พฤศจิกายน จะมีฝนฟ้าคะนอง 10-20% ของพื้นที่ หลังจากนั้น 22-23 พฤศจิกายน จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น เป็น 20-30% ของพื้นที่ อุณหภูมิ 23-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง จะมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิ 23-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิ 23-35 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 18-21 พฤศจิกายน จะมีหมอกบางในตอนเช้า ฝนเข้ามาเล็กน้อยประมาณ 10% ของพื้นที่ หลังจากนั้น 22-23 พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น เป็น 10-30% ของพื้นที่ อุณหภูมิ 24-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ